ในช่วงสุดท้ายของรายการครับกับ Star on Stage ครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับของแขกนี่ของแขกที่ว่านี่ก็คือของทั้งใหญ่ทั้งคมคุณผู้ชมไม่เคยโดนของแขกนะครับจะต้องลองโดนดูบ้างเพราะว่ามันบาดจริงๆแล้วเขาบอกของแขกนี่ของแรงนะทุกคนวันนี้เขาเป็นนักแสดงหลักในเรื่องของของแขกนะครับวันนี้เราขอต้อนรับครับคุณฮากีมดลภาวิจิตรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ของแขกเขาใหญ่
ะ
สวัสดีครับ
จริงๆ
อ่า
เขาบอกว่าเป็นคนสตูล
คนสตูลครับ
พูดสตูลได้ด้วย
อยากจะพาพี่ลองใต้ไป
เอ
เออเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
อ
เออ
อยากชวนคุณเฟโรเช่กับพี่
อ่ะ
กากิโนะค่ะ
คาคิโนะนี่ไปเที่ยวเลียบ้านผมเพราะว่าทะเลในบ้านผมนี่สวยมากๆครับ
มันสวยยังไงครับ
เกาะลีเป๊ะเคยเที่ยวไหม
เกาะลีเป้เคยไปแต่ไปอะไรนานแล้ว
เคยไปไหมลีเป๊ะ
<laughs> ภาษาธรรมดานะเออมันจะสวยยังไงเนี่ยเล่านิดนึง
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นมัลดีฟแบบเมืองไทยแบบเป็นมัลดีฟของเมืองไทยเลยครับ
จริงป่ะถ้าบอกว่าไปจากกรุงเทพไปนั่งอะไรไปครับรถหรือว่าเครื่องบิน
สวยมากๆถ้าเครื่องบินก็ต้องไปลงที่หาดใหญ่หรือไม่ก็ที่ตรังแล้วก็จะมีรถตู้ครับผมพาไปที่สตูลครับใช้เวลาอีก1
อ๋อ
ชั่วโมง
โอ้โหสุด
แต่ก็นั่งเรืออีก1 ชั่วโมงนะเหนื่อยนิดนึงในการเดินทางแต่ว่าถ้าไปถึงแล้วรับรองคุ้มแน่นอนกับการไปเที่ยวหลีเป๊ะที่สตูลครับ
อ่ะ
อืม
นอกจากที่สตูมีเกาะลีเป๊ะแล้วมีอะไรครับ มีอะไรที่น่าที่เที่ยว
มีเกาะไข่
เกาะไข่
เกาะไข่
เกาะใคร
เกาะไข่อ่ะเกาะไข่อ่ะเกาะไข่อ่ะ
เอ้ย
เกาะใคร
เกาะไข่เกาะไข่อันนี้ก็เป็น
เกาะไข่
signature ของสตูลแล้วก็มีน้ำตกวังสายทองนะครับมีถ้ำภูผาเพชร
อ่า ครับ ครับ
โอ้
ครับก็เป็นธรณี
อ่าฮะ
อะไรเขาเรียก
อะไร
ได้ลงกินนิสบุ๊กด้วยนะของจังหวัดสตูลใช่นี่แบบ
อ๋อจริงป่ะ
เออ
อยากให้ทุกคนไปหาข้อมูลกันดู
อ๋อ
<laughs> อ่า
น่าสนใจอ่ะเรามาย้อนนิดนึงว่าเรื่องราวเขาบอกว่าคุณฮากีมเนี่ยมีเรื่องราวดราม่าด้วย
ครับ
ก่อนหน้านี้ดีกว่าเริ่มจากเข้าวงการดีกว่าเข้าวงการมาได้ไง
เริ่มต้นจากการเดินแบบถ่ายแบบก่อนครับ
อ่า
อืม
ครับผมก็มีโอกาสได้ร่วมเดินแบบถ่ายแบบกับ ดาราหลายท่านเลยคุณพิงกี้สาวิกาคุณ
โอ
ครับ
โมอามีนาครับผมคุณ
้ อืม
อ๋อแนวแบบแต่งแขกไอ้ที่ใส่
แพนเค้กเขมนิจ แต่งแขก
เออ
ฮิญาบกัน
เออ
ใช่แต่
ใช่
เออสวย
แต่งชุด เดิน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 งานเดินงานแฟชั่นต่างๆครับ
ใส่หมวกใส่อะไรกันฮิญาบใช่ครับหลังจากนั้นก็คือมีเอเจนซี่โมเดลลิ่งมาเตะตาเหรอครับหรือว่า
อืม
แล้วก็เริ่มได้เล่นทางช่องเจ็ดเรื่องผู้สาวสื่อรักเรื่อง
อ่าฮะ
อ๋อ
สะใภ้นางรำครับผมเรื่อง
อ๋อ ครับ
ทหารสักอย่างก็ทางช่อง
อ่า
อืม
เจ็ดก่อนผู้ใหญ่นะฮะดึงไปทางช่องเจ็ดนะครับ
อืม
อ่า
ค่ะ
หน้าเขาก็ทางนั้นนะเขาเข้าคม
ใช่
ค่ะ
นะเออเขาก็มาเล่นได้นะหลังจากเล่นละครเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอันนี้คือเป็นคนที่แต่งงานแล้วด้วยไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ใช่มันมีช่วงนึง
มีเรื่องดราม่ายังไงครับเรื่องดราม่าเดี๋ยวให้คุณเล่าเหตุการณ์นั้นนิดนึง
อ๋อ ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ยังไงครับ
อืม
ครับก็ได้สูญเสียลูกชายครับผมช่วงโควิด
อ่าฮะ
อืม
ลูกชายอายุ3 ขวบครึ่ง
สามขวบเพิ่งเอง
โอ้ขอโทษ
ครับ
ยังไงครับมันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไง
ก็ ลูกมีโรคประจำตัวเรื่องของเส้นเลือดในปอดไม่แข็งแรงครับแล้วก็ช่วงโควิดก็เนาะหลายคนก็สูญเสีย
อืม
อืม
หนึ่งนั้นก็เป็นลูกของผม
อืม
อืม
ใช่ก็ได้สูญเสีย
ด้วยความที่ติดเชื้อโควิดด้วยเหรอฮะ
ครับใช่ครับ
อ๋อจังหวะนั้นพอดีเลย
และช่วงนั้นก็กำลังจะไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องของแขกด้วย
สงสาร
โอ้
จากที่เมื่อก่อนผมเคยกลัวผีนะครับ
โอ้
อ่า
หลังจากที่พอลูกเสียปุ๊บเหมือนเวลาเราเข้าใจเรื่องของความตายปุ๊บ
เราอยากเจออืม
อืม
ผมไม่กลัวเลยเหมือนผมว่าผมพาลูกชายไปเป็นเพื่อนในการไปถ่ายทำ
เออเออ
อ๋อ
ซึ่งในภาพยนตร์ของแขกเนี่ยในกองถ่ายบางท่านอาจจะเคยเห็น
อืม
อืม
เบื้องหลังในการถ่ายเขามีแบบมีดราม่าเหมือนกันว่าบางคนโดนนู่นนี่นั่นเลยฮะ
ค่ะ อืม โดนนั่นนู่นนั่นอืม
อืมอืม
ใช่แต่ผมไม่กลัวเพราะว่าตอนนั้นคือเพิ่งสูญเสียลูกด้วยก็รู้สึกว่า
อืม
ชีวิตหลังความตายมันก็ เอออะไรเงี้ย
มันเหมือนเราปลงด้วยเนาะ
ค่ะ
เราปลงมาครับ
มันเรื่องใกล้ตัวที่เกิดขึ้นเองใกล้ตัวเลยแล้วณเวลานั้นด้วย
ใช่ครับใช่เรียกว่ารันเนอร์ด้วยครับผม
อืม
น่าสนใจมากๆแล้วตอนนั้นคือมีวิธีการรักษาชีวิตตัวเองยังไงหมายถึงว่าทำให้จิตใจเราเบิกบาน
ก็เสียใจหนัก
ใช่รักษาใจให้ยังไงเข้ม
ขึ้นยังไงครับ
ผมกับแฟนก็อยากจะบอกว่ามีแอบเลี้ยงไก่แจ้กัน
แข็ง
โอ้
<laughs> อ๋อ
<laughs> ใครได้ตาม Facebook นะครับก็เลี้ยงไก่แจ้ไก่สวยงามตัวละโอ้โหก็หลายบาทอยู่
ครับ
หลายวัน
หลายบาทอยู่
เลี้ยงโอ้โหเกือบ20ตัวเลยเอามาเยา
อันนั้นเลี้ยงเพื่อขายหรือว่าอะไร
เลี้ยงมาเล่นๆฮะและมีชื่อให้น้องๆทุกตัวเลย
เอาเลี้ยงมาเล่นๆโอ้เอาว่างไงช่วงในโควิดว่างไม่มีงานก็เลยเลี้ยงไก่แจ้เอออ่ะแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงเป็นอาชีพเลยไหมหรือว่า
ก็ไม่ครับผมก็เลี้ยงสวยงามเฉยๆครับ
เลี้ยงสวยงามต่อไปอ่ะแล้วครับแล้วตอนนี้ก็คือเล่นภาพยนตร์เรื่องของแขกแล้ว
อืม
feedback เป็นยังไงบ้างช่วงนั้น
ก็โอ้โหได้การตอบรับดีมากๆเลยยิ่ง
อืม
ครับ
ที่ใต้เนี่ยทุกคนใส่ฮิญาบตามคุณโมอามีนาเลย
อ่าอ่าฮะ
เออ
เอกลักษณ์ของแขกคือแบบ
ใช่
คุณโมอามีนาเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
แต่เราไปดูเรื่องนี้มานะก็จะบอกว่า <laughs> จังหวะที่แบบว่า เขาเลยก่อนจะเปิดทีละไพ่ทีละไพ่น่ากลัวเหมือนกันนะ
อ่าฮะ ครับ
ใช่
แล้วตอนที่มันจะมีคุณหมอที่ไปลงลึกตรงช่วงศพแล้วก็ตอนโต๊ะอิหมัมมาเล่าเรื่อง
อืมครับผมครับอืม
น่ากลัวนะ น่ากลัวแล้ว
เออแต่
ครับ
เรามีเขาเรียก
ที่น่ากลัวสุด
ยังไง
ตอนจบไงน่ากลัวสุด เนี่ย
เป็นตัวร้ายซะงั้น
เป็นตัวร้ายใช่ไหมอ๋อเออใช่ใช่
จะอุตส่าห์ดูแทบตายอ่ะสรุปหลอกฉันมาดู
เออ
ใช่ไหม
เออ
<laughs> ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยตอนนี้ก็คือดูได้ใน
ครับ
Netflix นะครับผมของแขก
ครับ อ่ะก็
ใช่
อืม
ไปติดตามหาดูกันได้
ครับ
อ่ะมาพูดถึงเรื่อง หนังเรื่องต่อไปมันมีที่มาที่ไปยังไงบอกว่ามีหนังอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่อยากจะมาโปรโมทวัน
อือฮึ
ใช่กำลังมี
นี้
ครับผมเรื่องต่อไปชื่อว่าผู้บ่าวนีกะครับ
ของใหม่
ผู้บ่าวนิกะ
เออ
เป็นการนำเอาไทยบ้านอีสานเนี่ยกับมุสลิมทาง
ครับ ครับ
เออ
ใต้มา mix กัน
นะ
อ่า
มิดยังไงกันอ่ะ
อันนี้หนังตลกเหรอคะ
เป็นหนังตลก comedy และดราม่าแอคชั่นโอ้โหครบเลย
โอ
เออ
้
เนาะดูครบ เลย
ครบเลยเออเออยัง
mix and match ยังไงเนี่ย
ใช่ใช่ก็คือ
ไงครับ
เมื่อหนุ่มอีสาน
ครับ
น้องตาต้าแล้วก็ด้งเด้งนะ
อ่าอ่า
มาแต่งงานกับสาวมุสลิม
ครับ
เราพูดแบบเกริ่นๆเนาะเดี๋ยวไม่ spoil
ค่ะ อ่
ครับ
เกริ่นๆแต่งงานมุสลิมซึ่งต้องขิบบักฮัมหน่อยดังนั้น
า
อ่า
การที่เขาต้องมาปรับวิถีชีวิตในเรื่องของอิสลามเนี่ยแล้ว
อ่าอ่า
ครับ
ก็ทางอิสลามต้องเข้าใจทางวิถีพุทธทางอีสานเนี่ย
อืม
นะฮะมันจะสนุกเข้มข้นแน่นอนส่วนผมเนี่ยอาจจะเป็นตัวป่วนจะป่วนยังไงต้อง
อืม
อืม
ไปดูในภาพยนตร์ครับ
โอ้โห
เออ
อันนี้จะเริ่มฉายเมื่อไหร่เอ่ย
<laughs> เริ่มฉายวันที่ 19 ธันวาคมนี้ครับในโรงภาพยนตร์
19 ธันวาก็เร็วแล้วสิแต่นี่เดือนนี้แล้วดิเดือนตุลาเนี่ยเหรอ
เออ ค่ะ
ครับ
อ๋อเดือนตุลาแล้ว
ธันวาละ
อันนี้มีใครเล่นมั้งครับ
ก็มีน้องตาต้าด้งเด้งนะครับ
เออ
อือหือ
ผมมีน้องอดุลน้องชาลีมีพี่ฮันนี่ประภัสสร
เออ
อือหือ
มีพี่แทนทิติอ่าฮะมีผมฮากิมมีพี่สินชัย
อืมครับ อ่าฮะ
ครับผม
เออเรียกว่า
ครบเลย
มี
เยอะเลย
ใช
and the gang
นะดารา
่
ครบเลย
อืมใช่
ครับ
เรื่องราวแอบเผยได้ไหมว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยังไง
นี่ฮะก็คือหนุ่มอีสานไปชอบ
เล็กๆอ๋อที่บอก
สาวอิสลาม
สาวอิสลามโอ้ยมันก็เออแล้วสาวอิสเออจะมาทำก็ต้องมีการขีบสุนัต
เออ
ใช่ครับผมครับ
ยอมรับได้ไหมอะไรบาบา
ครับ
อืม
อ่ะ
ผมเรื่องของการยอมรับของพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายด้วยของพี่
ครับ
เออ
น้องอะไรต่างๆด้วยครับ
อ่าฮะ แล้วเขาบอกว่าชีวิตปัจจุบันคุณเนี่ยเป็นอาจารย์ด้วยเป็นอาจารย์ยังไงครับ
ครับผมเป็นอาจารย์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับโครงการ
เป็นอาจารย์เกี่ยวกับ
ออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็ฝากคุณ
ครับ
เฟโรเช่แล้วก็คุณคากิโนะด้วยมาฝาก
เฟโดเช่
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะครับผู้ประกอบการ SME นะครับที่จดทะเบียนการค้าใน
ครับ
อ่า
อ่า
เรื่องของเสื้อผ้า accessory ต่างๆ
อ้าว
อ่า
กระเป๋าของตกแต่งฮะก็มาเข้าโครงการของทางรัฐได้
ครับ
เหรอคะ
ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ใช่ครับเราจะมีอาจารย์อากีมอาจารย์สินชัย
ออกแบบแล้ว
เอา
อืม
ได้
สินค้าสมมติว่าเรามีสินค้าเกี่ยวต้อง
อ่าฮะ
ใช่
เป็นเกี่ยวกับไอ้ทางเกษตรป่ะหรือว่า
ไม่ครับเป็นเรื่องของแฟชั่น
เสื้อผ้า
แฟชั่น
เสื้อผ้า
แฟชั่น
เลยเออแฟชั่น
กระเป๋าอ่าฮะ
เอออย่างชุดราตรี
อ๋อ
ก็จะ
เงี้ยเออ
ออกแบบให้มันมีความ
เออ
ไปที่สตูดิโอ
ทันสมัยมากยิ่งขึ้นหรือว่าทำยังไงให้แบบ
อืม
ทันยุคทันสมัย
เอามาร่วมเพื่อทำการขายเหรอครับ
ครับใช่ครับผม
ทำการขายด้วยแล้วออนไลน์ให้ด้วยไหม
เออ คร่าวๆให้ครับเราบอกแนวให้ว่าประมาณไหน
คร่าวๆเราส่งของให้เขาขายเลยได้ไหมหรือว่าเราไม่ได้เราส่งของแล้วถ่ายได้เลยอย่างเงี้ยได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวกลับไปแพ็คกระเป๋าที่บ้านก่อนนะ
แพ็คกระเป๋าเลยเออ
<laughs> แต่ทางผมจะเน้นในเรื่องของการออกแบบและดีไซน์นะฮะเป็นการ
อ่าอุ้ยแปล ว่า
creative product design
ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจที่เรียนทางด้านดีไซน์หรือออกแบบ
ครับ
packaging หรือออกแบบแฟชั่นสามารถส่งเนื้อหามาได้แล้วก็ส่ง
อืม
ได้เลย
วัตถุประสงค์ในการที่เขาจะเกลาก่อนรอบหนึ่งว่า
ค่ะ
ใช่ครับผม
เหมาะสมกับวัตถุประสงค์องค์กรหรือเปล่าแล้วก็เอามาจัดงานนิทรรศการต่างๆ
ครับ
ค่ะ
เคยไปออกงานบูธที่ไหนมาแล้วบ้างครับเกี่ยวกับงานนั้นนี้
ครับผม โอ้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผมที่สยามพารากอน
เซ็นทรัลเวิลด์ สยามพารากอน
ครับผมแล้วแต่ว่าทางอิมแพคเมืองทองธานีแล้วแต่ว่าทางกรมส่งเสริมจะจัดที่ไหนครับ
อ๋อแปลว่าก็คือ main point หลักก็คือกรมส่งเสริมเป็นคนจัดเลยกรมส่งเสริมการส่งออกเหรอครับ
ครับผม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมใช่ครับ
อุตสาหกรรม อ๋อ โอเคน่าสนใจคุณคากิโนะมีอะไรจะเอาไปโชว์ไหมครับนอกจากรองเท้าใส่กลีบหรือว่าไงเอ่ย
<laughs> สกิปนี่คือยังไงฮะ
เอาเขาดูสิเขาถามว่าเป็นยังไง
คากิโนะนี่แปลว่าอะไรครับผม
คากิโนะแปลว่าอะไรครับเขาถามนะครับ
ขาหมูนะ
อุ้ย
คามูนะอ๋อคามูนะอ๋ออันนี้มุสลิมไม่กินคามูนะก็
เอานะ
<laughs> แต่มุสลิมเป็นคนตั้งนะ
เอาจริงเหรอ
ดึงเสื้อลงนิดนึงนะ
อุ้ยไม่นะ
เอา
งานดีอยู่
อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวน่าสนุกสนุกเพราะบอกว่าคุณฮากีมมีเรื่องราวเล่าในกองไหม
เออ ไม่
อะไร
อือหือ
ไม่ใช่
ยังไง
ต้องอยากแบบนอกจากที่ว่า
ยังไงครับ
จะมีเขาเรียกนะภาพยนตร์เยอะแยะก็ยังมีละคร
มีละครด้วยอ่ะ
ครับผม
เออจะเห็นอยู่ช่องเก้า
ใช่ใช่มีโอกาสได้
คุณโบหลายช่องเนอะ
<laughs> เปิดหลายช่องเปิดหลายช่อง
นี่ช่อง 8ไทยแลนด์
ช่องห้าด้วยช่องห้าด้วย
จะบอกว่าเรามีแอบไปเล่นกับนี่พี่กรคนสวยของเรา
อ่ะ อ่าคือ
เออ
ด้วยครับผมทาง
อ่ะยังไงฮะละครเรื่องอะไรคะ
เอออ่านพ่อคุณนะ
ค่ายมหามงคลฟิล์มนะครับภาพยนตร์หลายเรื่องเหมือนกันทางช่อง
อ่า
ใช่
เก้า
อ่า
เยอะมากอ่าไล่เลยค่ะ
กลุ่มกินไอรักดอกเหมยนี่คือล่าสุดเลย
ครับโอ
เอ้
อันนั้นเล่นเป็น
อ่า
อ
อะไรครับเป็นอะไรเอ่ยพระเอก
อ่าอ่า ก็ตัวร้ายอีกแล้วเนาะ
ตัวอะไรอีกแล้วเหรอ เขาให้เราเล่นแบบนั้นหรือว่าอะไรไงหรือว่าเรา request
อ่าก็ตกนี่ตรงนี้
เขาเห็นอะไรในตัวเราถึงให้เล่นเป็นแบบนั้นเนี่ย
อ่าฮะคุณคากิโนะว่าไงฮะ
โอ้
เออ
ก็ไม่รู้นะจริงๆก็เป็นพระเอกอยู่นะ
เออต้องไปดูอันนี้หมายถึงว่าละครรีเมคหรือเอามาฉายซ้ำหรอหรือว่า
เป็น
ไม่ไม่ไม่เพิ่งจบไปเพิ่ง
ละครใหม่เพิ่งจบไป
เพิ่ง
จบไป
ครับ
จบไปอ๋อแล้วก็
มีกลุ่มกิน
อืม
ตอนนี้ติดตามได้ช่องไหนอ่าครับ
ไอรักดอกเหมยมี
โอ้ย
อุ้ยหลายเรื่อง
อะไรนะดอก
ครับคุณแค
เขา
ซากุระ
ทริยา
เริ่มจำไม่ได้เขาเล่นจนจำไม่ได้
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ค่อยได้
เขาเล่นเยอะมากอะ
ก็คือถ้าบอกว่าจะไปดู
อ๋อมีระบำนาคีด้วยที่คุณแค
อ๋อลา
ใช่
ทริยาอิงลิช
นาคี
ใช่
ใช่ใช่
ถ้
เออ
มีระบำนาคี
าจะไปดูผลงานของคุณเนี่ยไปดูย้อนหลังได้ที่ไหนครับไอตัวที่พูดเนี่ย
ได้ที่ นี่มหามงคลฟิล์มเลย
อ๋อ
อ๋ออยู่ใน
ครับ
YouTube
ช่อง YouTube
ผมครับใน
มหามงคล
ช่อง
YouTube
ฟิล์ม
YouTube
มหามงคลฟิล์ม
เรียกได้ว่าค่ายนี้เขาปั้นนักแสดงขึ้นมาเยอะมากมายเพราะว่าหลากหลายเรื่องที่เข้ามาในรายการของเราเนี่ยคือครึ่งหนึ่งเป็นของมหามงคลฟิล์มแล้ว
อ่า เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการ
เรียกได้ว่า ครบจริงๆสปอนเซอร์รายของรายการเพราะว่าถ้าเกิดใครได้เข้าไปในค่ายนี้รับรองว่าออกยากครับ
ออกยากแล้ว
ออกยากค่ะ เพราะแค่ที่5เทปไปก็ครึ่งหนึ่งแล้ว
อ่า
เพราะออกยากเพราะว่ามีงานอะไรก็ต้องออกงาน
ใช่ไหม
ใช่
เดินแบบงานการกุศลงานประชาสัมพันธ์ต่างๆงานอีเวนต์ต้องมาให้ครบเพราะว่าเขาเชิญเก่งนะคนนี้
อ่า ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ออกเช้าออกเย็นงานเขามีวันละ 4งาน
ตอนเรากัด กันเองใช่ไหมตอนนี้
ไม่ใช่เขาบอกว่างานหลักของเราคืออะไรนะไม่ใช่หาของกินตามงานอีเวนต์
รายการเราชื่ออะไร เอาไม่ได้รายการเราชื่ออะไรกัดมันเหมือนเดิม
กัดมันบันเทิง อ่ะมีอะไรอยากจะฝากนิดนึงไหมเกี่ยวกับผลงานของตัวเองหรือว่าช่องทางการติดตามอย่างนี้มีอะไรไปฝากไหมเอ่ย
อ่า
ก็ของทาง Facebook ครับผมฮากิมดลภาวิจิตรเลยแล้วก็
ครับ
อืม
Instagram ครับฮากิม_ดลภาวิจิตรครับก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะมีอัปเดตเรื่อยๆครับผลงาน
เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยอยากจะทำอะไรในวงการบันเทิงถ้าอยู่มาจังหวะหนึ่งแล้วหรือว่าคนเอาในอนาคตอยากทำอะไรในวงการบันเทิง
อยากเป็นเบื้องหลังครับอยากเป็น
อุ้ย
เออเป้า
บอก
อยากเป็น
หมาย
ผู้จัดหรือเปล่าคนนี้เขาเป็นผู้จัด
ผู้จัดนะ
ผู้กำกับ
อยากเป็นผู้จัดครับ
ไหนลองบอกผู้จัดชัดๆแล้วไหว้ผู้จัดสิ
เออ
คุณไกโนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมพี่ๆครับผมสวัสดีไปฝากเนื้อฝากตัว
โอ้โห แม่ คุณผู้ชมจะบอกว่าคากิโนะก็สวมรอยเก่งมากเขาอยากให้เป็นผู้จัดก็เป็นได้เลยไหนผู้จัดทำยังไงต้องมีหน้าที่ยังไงบ้างผู้จัดต้องสแกนนักแสดงไงชี้ อ๋อถึงว่าไปในกองแอบไปวันหนึ่งครับแอบไปส่องเขาก็คือชี้นิ้วอย่างเดียวคนนั้นถามเขาตลอดเวลาคนนี้กินข้าวยังคนนี้
อยากเป็นผู้จัดเพราะว่า
ตลอดเวลาเขาดูแลดี
ผมเอง
ตกลงว่าคืออะไรผู้จัดการผู้จัดการ
ผู้จัดผู้ จัดการ
ผู้จัดการและชี้แจง
กอง
เพราะว่าตอนเรียนเป็นเด็กกิจกรรมนะครับเป็นนายกองค์การ
อืม
อ๋อ
นักศึกษา
ครับ
แล้วก่อนที่จะ ออกจากตำแหน่งที่มหาลัยเคยเป็นผอสำนักกิจการนักศึกษามาก่อนก็คือ
อ่า
อู้คุณ
อ่า
ผอสำนักกิจใช่ใช่ก็
ทำหลายอย่างมาก
ใช่อันนี้ก็เก่งรอบด้านค่ะ
คือ เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมดังนั้นคือก็จะถนัดแล้วก็ชอบเรื่องของทำเบื้องหลังก็ถ้าเกิดว่าในวงการ
ครับ
อืม
อนาคตก็อยากจะเป็นเบื้องหลังเป็นผู้จัดนะฮะฝากเนื้อฝากตัวคุณไคโน่นะครับ
อืมได้เลยค่ะ
คุณก่อนจะมา เยอะเขาต้องต่อยอดพอเป็นนักแสดงก็อยากเป็นเบื้องหลังเขาถ่ายโฆษณามาครบเนี่ยเขาเห็นโฆษณา on air เมืองนอก
โฆษณาเยอะครับ
ค่ะ
มาเลเซียนี่คือหน้าก็เลยใช่ไหมอินโด
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเห็นโฆษณาเหมือน
ผมโฆษณาอินโดนีเซีย
น้ำยาล้างจานปะ
มาเลเซีย
โอ้เยอะ
สิงคโป ร์ใช่ครับใช่เยอะเยอะ
สิงคโปร์เยอะงานเขาแน่นนะครับก็ฝากด้วยอ่ะอยากจะบอกนิดนึงว่าสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาในวงการบันเทิงอยากจะเป็นแบบเราอยากจะเป็นนักแสดงอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาต้องทำตัวอย่างไรบ้างและมี mindset อย่างไรบ้าง
ครับผมอย่างแรกเลยครับผมทุกคนสวยหล่อ
ครับ
มีและมี character ที่หลากหลายฮะแต่ก็คือขอให้อดทนครับถ้าเกิดว่าเราก้าวมาแล้ว
ครับ
อืม
คืออยากให้มีความตั้งใจแล้วก็พยายามบางเนี่ยช่วงนี้อาจจะแบบไม่ใช่วันของเราถ้าเราอดทนอีกนิดนึงผมเชื่อว่าวันไม่อีก
อืม อืม
ใช่
ไม่ไกลอาจจะถึงวันของเราครับก็อยากจะให้อดทนนะครับหากว่ามันยังไม่สุกงอม
ครับ
อืม
ครับ
กว่าคุณจะได้โฆษณาชิ้นแรกคุณ cast มากี่ชิ้น
โอ้โห20ได้ครับ
20เลยเนาะ
โอ้มีความพยายามมาก
ผมรอเป็นปีฮะกว่าจะได้โฆษณาแต่ได้โฆษณาแรกเลยก็คือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รอพี่ โอ้
ต้องเดินทางไปทั่วประเทศครับ
โอ้เลิศเลย
โอ้โหได้ใหญ่เลย
เดินทางใหญ่เลยครับเป็นของทททเลย
อ๋อ
อืมอืม
เดินทางทั่วประเทศเป็นตัวแทนของมุสลิมโลกเลยฮะก็
ครับ โอ้โห
โอ้เลิศนะ
ฉายในสนามบินทั่วโลกเลยครับ
โอ้โห
ได้ของ Amazing Thailand Muslim Friendly ครับผมได้ตัวแรกก็
อืม อืม
ขอบคุณมากๆแต่กว่าจะได้ก็โอ้โหนานมากกว่าจะ
จังหวะก่อนที่ก่อนเนี่ยจังหวะกำลังจะบอกว่า
cast
เออ
หัวใจตัวเองที่บอกว่าตอน cast แล้วมันมีความ fail ไหมพอเรา cast แล้วไม่ได้
โอ้แรกๆ fail หนักมากโอ้ทำไมไม่ได้หรอรอบไป
อ๋อ
fail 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 จนทั้งเราชิน
อ่า
เออ
อ๋อโอเคมันก็ต้องผิดหวังเหมือนกีฬาเหมือนแข่งขันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เก่งมากใจสู้
ว่าต้องให้แบบ character ต กับเขาจริงๆสุดท้ายเนี่ยพอเราไป cast เราชอบครับเพราะเราได้ไปฝึกกับผู้กำกับ
อ่าที่เขาอยากได้
ค่ะ
ได้ไปเจอหลากหลายได้ฝึก acting ต่อหน้ากล้อง
ฝึก acting ต่อหน้ากล้องแล้วรู้ว่าเรียนทำหน้ามายังไง
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคแล้วก็ ไม่ fail แล้ว
อ่าแล้วชิ้นนั้นโฆษณาที่บอกว่าได้ชิ้นใหญ่เนี่ยคาดหวังไหมตัวนั้นตอนไป
ครับ
cast คาดหวังไหมว่าได้
ก็มีคาดหวัง
เพราะว่าอะไรถึงรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ตัวนี้ได้แน่
คือ character ต้องชัดเหมือนว่าเราเอ๊ะมุสลิมชัดนะที่เขาเขียนมาเรา
อืม
ๆอ่า
ต้องเรานะ
อ๋อต้องเราเนอะก็ไม่น่าจะพลาดนะหน้าเขาก็ตะโกนมานะมุสลิมมุสลิมคากิโนะตะโกนว่าอะไรลูก
ต้องเราเนาะ ครับ
ฮัลโหล
หมายถึงไงคะ
ชื่อหนูตะโกนว่าอะไร
<laughs>
ขำนี้แบบว่าแปลว่าอะไรอยากมีเรื่องเหรอ
อ่าก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงถ้าเกิดเราเป็นชื่อเราก็ต้องตะโกนดังๆว่าคากิโนะ
คากิโนะ
โอ้ยน่ารักเนอะหนูเป็นคนน่ารักแต่เกิดเลยปะ
ค่ะ
อุ๊ย
แล้ว
อ๋อเดี๋ยวคุยกันต่อนะไปแล้วเปิดเขา
เราทำไมเราสุดท้ายมันเหมือนกัดกันเองยังไงก็ไม่รู้
ไม่คุณเป็นคนน่ารักไงเห็นแล้วแบบเพราะวันนี้เรามองกล้องเสร็จแล้วมองคุณแล้วมันคือหันมาแล้วโป๊ะคุณเนี่ย
นะใช่ใช่ใช่ผมชอบ character นี้
หน้าคุณเป็นจุดโฟกัสเพราะวันนี้คุณทำผมมาเนี่ยหลากหลายสีสันมาก
colorful อันนี้เขาเรียกเทรนอะไรครับเทรนการแต่งหน้า
เขาเรียกว่าเทรนอะไรครับเขาเรียกอ่ะนักแสดงเรียกเทรนอะไรครับ
เอาพิธีกรอันนี้ คือนักแสดงครับผม
ไม่ เรา <laughs> เราก็จะแบบว่าเป็นแบบว่าอะไรที่น่ารักน่ารักแอบแบวเพราะว่าเราเป็นกากิโนะ
เนี่ย คือเขาน่ารัก แอปแบล
อ่า
โอโอ
โอ
อ่
กากิโนะ
โอด้วย ชอบตรงไหนหรือว่าชอบตรงสีผมกับสีตาเปิบเดียวกัน
า อือหือ
<laughs> ที่อยู่บ้านที่ทำสมทรงนี้เลยป่ะหรือว่า
<laughs> ก็เนี่ยเป็นทรงที่ใช้ชีวิตประจำวันเวลาไปออกจากตลาดก็แบบนี้
น่ารักมาก
อ่
เลย
สวยมากๆอ่ะ
าสวยมาก
เออ
ที่สุดเลยอ่ะวันนี้เราต้องขอขอบคุณน้องฮากีมด้วยนะคะเพราะว่า
ครับผม
มีผลงานที่เราจะให้ก็โปรโมทไปแล้วบอกว่าอยากให้ทุกคนไปดูผู้บ่าวดีกะ
ผู้บ่าวนี้กะ
อันนี้ on air ไอ้โรงหนัง
และ 19 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์
19 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์เลยด้วยโอ้โห
ใช่ครับใช่
โอ้19 ธันวาทุกโรงภาพยนตร์
ถ้าใครชื่นชอบภาพยนตร์ไทยแล้วก็ผลงานเขาประจักษ์แล้วนะว่าของแขก
และก็ ของ
ค่ะ
เนี่ยยังไง
แขกสองก็
ของแขกสองก็มีด้วยเหรอ
กำลังจะกำลังจะ
อ่ะ
ที่เราพูดไปทั้งหมดคือของแขกหนึ่งของแขกกำลังอะไรกัดฟันกัดฟันคืออะไร แปลว่าเรื่องที่สองจะต้องแบบเข้มข้นแน่ๆ
เข้มข้นแน่นอนครับ
เพราะเรื่องแรกก็ว่าน่ากลัวแล้ว
อันนี้น่าจะออกปีหน้าเลยหรือเปล่าคะของแขกสองโอ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้า
โอ้โหครบรถเลย
้ ต้องรอติดตามกัน
ตอนนี้ทางค่ายมนต์วิจิตรกำลังเริ่มดำเนินการครับผม
เออ
ฝากไว้ด้วยนะครับกับเรื่องราวดีๆของ Star on Stage แบบนี้แต่ตอนนี้เรามีช่วงสนับสนุนของรายการครับมีอะไรบ้างครับคุณเกโนะ
ค่ะ ที่รักสตูดิโอ Wedding Planner ที่รัก Organizer มหามงคลฟิล์มมาอีกแล้ว <laughs> ชมรมผู้สื่อข่าวออนไลน์ AHC Makeup School
อันต่อไปนะครับสถาบันสอนการแสดงครบวงจร Power Ranger Star Academy ครับสุดท้ายนะขอขอบคุณนะครับ The Survival Production ครับก็มีเรื่องราวดีๆแบบนี้อย่าลืมติดตามรายการของเรานะครับกับรายการกัดมันบันเทิงทุกวันอังคาร 10 โมงเช้าจนถึง
อ่า
10 โมงครึ่งสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องฮากีมด้วยขอลาไปก่อนแล้วเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ ลาไปก่อนกัดมัน
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
บันเทิงสวัสดีค่ะ
ครับ
ยังไงพี่นี่เหรอ
กัดมันบันเทิ
นี่กัดมันบันเทิง
ง
พบกันครับ
<laughs>